สวัสดีนะทุกคนวันนี้ครับเราอยู่เกมเฮ้ยเกม Roblox กับแบบ ชื่อ map อะไรนะ เอาว่าชื่อว่า แบบนี้เนี่ยถ้าภาษาไทยเนี่ยมันจะชื่อว่าทุกๆวินาที ทุกๆที่หนึ่งวินาทีครับเราจะตัวสูงขึ้นนี่เห็นไหม เออเราจะตัวสูงขึ้นเนี่ยแบบเพื่อนตัวอย่างยาวเลย ตอนนี้เราสูง ศูนย์จุดแปดหก เซนนะครับ อันนี้ตรงนี้มีให้หมุนด้วย เป็นการเพิ่มความสูง บวกหนึ่งความสูงฮะ โอ้นี่เราสูงขึ้นแล้ว ยังไง สูงกว่าเพื่อนอีก เราก็สามารถเกิดใหม่ได้ ห้าความสูงตอนนี้อยู่สองความสูง เพื่อนก็โอ้เพื่อนสูงกว่าเรา โอเค นี่โหตัวสูงมาก นึกว่าเปรต รอนานมากเลยนะกว่าจะสูงแบบเนี้ย เออสูงแบบนู่นสูงมาก นะฮะตอนนี้ก็ตัวสูง เดี๋ยวเรารอดูไปเรื่อยๆครับว่าเราจะสูงถึงขนาดไหนนะ โอเคนะตอนคน ตอนนี้ผมก็สามารถเกิดใหม่นะครับ เพื่อที่ว่าจะได้เริ่มใหม่เลย นี่ นี่เรามาเริ่มใหม่นะ ตัวเราก็จะเล็ก เล็กมาก แล้วเราก็จะสูงขึ้นนะครับ คือแบบนี้ <laughs> คือมันไม่มีอะไรเลย นอกจากว่าทุกๆวินาทีคุณจะสูงขึ้นนะ มันไม่มีแบบให้แบบทำอะไรเลยนะ ต้องรอจนให้ตัวสูงแค่นั้นแหละ โหดูเพื่อนคนนั้น โคตร โคตรสูงอะดู นั่นคนหรือเปรตวะนั่นอะ โอเคนะทุกคน ตอนนี้ผมก็สิบเซน มันใช่เซนหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นเมตร น่าจะสิบเมตรนะ โอเค เดี๋ยวมารีเซ็ตความสูงกัน โอเค แล้วมันก็จะเพิ่มบวกวินาทีนะครับ สังเกตตรง ตรงเนี้ย ตรงสีแดงๆเนี่ย ตอนแรกมันจะเป็นหนึ่งใช่ไหม ตอนแรกมันจะเป็นหนึ่ง ตอนนี้มันเคย แล้วตอนสองมันก็จะเป็น พอเรารีเซ็ตใหม่มันจะเป็นสอง รีเซ็ตใหม่อีกก็เป็นสาม สี่ ห้า หก ไปเรื่อยๆนะ นี่ แล้วก็สูงไวนะครับ เราจะสูงไวขึ้นนะ ถ้าเราเกิดใหม่ โอเค แบบนี้มันก็แบบไม่ได้มีอะไรทำนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ เราขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย